ตอนนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ราเมงนะครับกำลังให้ทุกคนเนี่ยได้ลองสั่งราเมงกันเองดูก่อนนะครับ ว่าจะต้องสั่งยังไงบ้างนะครับ โดยที่นี่เนี่ยเขาจะต้องมีเป็นเจ้าตัวนี้ครับ auto machine นะครับ นะฮะก็เลยว่าจะต้อง มา นี่ฮะเอาตังเสียบนะครับ ตังเสียบไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลือก เอาว่าจะกินอันไหน นะครับอันนี้กำลังอยู่ว่าจะเป็นเกลือกับซีอิ๊วนะครับ ถ้า อยากจะอร่อยก็ซีอิ๊วถ้าอยากลำบากก็ต้องกัดก้อนเกลือ ไม่เกี่ยว นะฮะเชิญท่านต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ สำหรับ ทางด้านนี้ก็จะได้ตั๋วโชว์ตั๋วกันหน่อยฮะโชว์ตั๋วกันหน่อยเป็นแบบไหนโชว์ตั๋วนะก็โชว์ตั๋วกิน3ชามเลยนะครับอาจจะเป็นตั๋ว นะครับ อันนี้ตรงนี้ก็คือว่าเขาสั่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
สั่งเรียบร้อยแล้ว
ได้ไปแล้วนะครับ นี่ฮะเราจะกินที่ร้านนี้
อ่านว่าอะไร
นะครับแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงเห็นเขาบอกว่าร้าน
โตเกียว
โชว์ตั๋วหน่อยครับโชว์ตั๋วหน่อย ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็รอคิวนะครับ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันนะครับ ว่าร้านเขาเนี่ย นะครับ ทางด้านในของร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์ราเมง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เขาก็จะมีอยู่หลายร้านนะครับ มีประมาณ8ร้านด้วยกัน ก็ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคนค่อนข้างเยอะเราก็เลยเลือกมาที่ร้านนี้กันร้านเดียวเลยนะครับ พอทุกคนได้บัตรแล้วทุกคนจะดีใจมากนะครับ เหมือนกับว่า เป็นวีรบุรุษกันเลย นะเราจะได้กินแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้จิ้มมาพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจากที่นี่นะครับ เราเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปที่ เข้าไปที่โตเกียวกันนะครับไงก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของพิพิธภัณฑ์ราเมง